ข่าวด่วนมาอีกแล้วครับทุกคน ล้อเล่นนะครับ วันนี้ก็ไม่มีข่าวด่วนนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่อุ้มจะมาเล่าบรรยากาศที่ได้ไปสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรกเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มาเล่นที่โคราชนะครับ แล้วพี่อุ้มก็อยู่ที่โคราชพอดีนะ ก็เลยได้แชทแล้วก็ขออนุญาตบอสโจเนี่ยเข้าไปสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจนะครับ ซึ่งบรรยากาศตอนนั้นคือเรามีแอดมินอยู่ 2 คนนะครับที่เข้าไปด้วย เดี๋ยวพี่อุ้มจะขึ้นภาพแอดมินขึ้นมานะครับ ก็มีน้องอาร์มนะครับไปด้วยเนาะ แล้วก็เราเข้าไปเนี่ยคือพี่อุ้มคิดว่าน่าจะไม่มีอะไร น่าจะมีแค่เรากับแอดมิน 2 คนที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์น้องนะครับทุกคน แต่ปรากฏว่าเห็นบรรยากาศไหมครับ จะบอกว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยอุ้มอะประหม่ามากเลยนะครับ แล้วก็เขินมาก เพราะอะไร เพราะว่ามียูทูบเบอร์ 10 20 คนนะครับ ตอนนี้คือจ่อเราอยู่นะ ตอนนี้คือกำลังถ่ายเราอยู่นะครับ ไม่ใช่มีแค่อุ้มอุ๋งอิ๋งแล้วก็แอดมินอุ้มนะครับ จะบอกว่ายูทูบเบอร์เยอะมากนะครับ แล้ววันนั้นเป็นวันที่ยูกิเพ็ญผกามาใช่ไหมครับ แล้วก็คนหลังเวทีก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึง แต่ว่ายูทูบเบอร์ที่ได้มีการมาถ่ายอุ๋งอิ๋งเนี่ย คือเยอะมากนะครับ จนเราคือแบบเนี่ยไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะ วันนั้นก็ได้ไปสัมภาษณ์น้องแล้วน้องคือน่ารักมากนะครับ เป็นธรรมชาติมาก โดยพี่อุ้มเนี่ยพูดเป็นภาษากลางเนาะ เพื่อที่จะสื่อสารให้คนทั้งประเทศเนี่ยได้รู้ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นใคร แต่น้องก็พูดเป็นภาษาอีสานนะครับ ความน่ารักของอุ๋งอิ๋งคือตรงนี้นี่เอง น้องพูดเป็นภาษาอีสานตั้งแต่แรกจนจบเลยนะครับ โดยที่มีความรักภาษาถิ่นของตัวเองนะครับ นี่แหละเป็นตัวอย่างของศิลปินที่ดีนะครับ แล้ววันนั้นคือเขินมากเลยนะครับทุกคนเนาะ เนี่ยดูเขินน้องมาก แล้วก็คือไม่คิดว่าเราจะได้มีโอกาสไปนั่งใกล้คนดังขนาดนี้นะครับ แล้วเราก็คือแบบประหม่าไปเลยนะสำหรับวันนั้นนะครับ ก็เตรียมคำถามไปเยอะกว่านี้นะครับทุกคนเนาะ ที่ทุกคนได้เห็นในคลิปนะครับ ตอนนี้ก็เกือบล้านวิวแล้วนะคลิปนี้นะครับ ก็เตรียมคำถามไปเยอะมาก แต่ว่าดูการจับไมค์นะ ไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับ อุ้มอิ่มนะ แล้วก็การถือโพยนะครับ คือโพยเนี่ยจดไปเยอะมาก แต่ว่าถามน้องแค่นี้จริงๆ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือกลัวรบกวนเวลาน้องนะครับ แล้วก็แม่หน่อยก็ยืนอยู่ข้างๆ แม่หน่อยเนี่ยยิ้มให้น้องตลอด เป็นกำลังใจให้ตลอดเลยนะครับ คือเหมือนทุกคนกลัวอุ้มจะมาถามน้องแบบว่าดราม่า แต่ว่าอุ้มเนี่ยจะไปถามแบบอุ๋งอิ๋งชอบสีอะไร ชอบกินอะไร ทำไมเสียงดี ทำไมนู่นนี่นั่น คืออุ้มจะเตรียมคำถามแบบน่ารักที่ว่าเหมาะกับเด็กอายุเท่านี้นะครับ เราก็เตรียมตัวเราไปเนาะ ก็คือถือได้ว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับ ณ ที่นี้คือเราคิดว่าเรากับแอดมินเราเนี่ยเข้าไปแล้วก็มีอยู่แค่เรา แต่ว่าโอ้โหยูทูบเบอร์มาถ่ายอุ้มเยอะมาก ถ่ายอุ้มกับอุ๋งอิ๋งขณะที่กำลังสัมภาษณ์เนี่ย อย่างบรรยากาศที่เห็นเนี่ยคืออยู่กัน 2 คน แต่ว่าข้างหลังเนี่ยคือยูทูบเบอร์ประมาณ 20 คน 20-30 คนที่มารุมถ่ายอยู่นะครับนะ อันนี้ก็คือมาเล่าความรู้สึกที่ได้ไปสัมภาษณ์น้องให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็คือน้องน่ารักเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ แล้วก็นี่แหละแก่นแท้ของหมอลำนะครับ ก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอุ้มก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พักเรื่องดราม่ามาดูแบบรีวิวการไปถ่ายคลิปบ้างนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสนะครับ เดี๋ยวพี่อุ้มได้ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งอีกแน่นอนนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ